ตำปูม้า ร้านเปิดกี่โมงคะ
6 โมงค่ะ
6 โมง 6 โมงเช้าเลยเหรอ
ใช่ค่ะเปิดร้าน6 โมงเช้าค่ะ
ค่ะ ร้านจะเปิดวันพุธถึงวันจันทร์ เพราะว่าวันอังคารเนี่ย เทศบาลก็จะให้หยุด ร้าน เดี๋ยวเอาตำไทยไม่เผ็ดอีกครกนึงด้วยนะ ปูม้าลงแล้วค่ะ ปูม้าลงแล้ว มะละกอลง เรียบร้อย ใส่ถุงกลับบ้านได้